สวัสดีครับสำหรับช่วงที่3นะครับเราก็จะรีวิวกันต่อเลยนะครับ
ファイナルフォームライド。仮面ライド響。アタックライド響。ファイナルフォームライド響。仮面ライドカブト。ファイナルフォームライドカブト。仮面ライドルオー。ファイナルフォームライドルオー。仮面ライドキバ。ファイナルフォームライドキバ。
แล้วก็ จะมาเก็บตก การ์ดที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ใบนะครับ2ใบนะฮะ คือ Final Attack Line กับ Attack Rider ของริวคินะครับ
アタックライドリュウキ。
จริงๆแล้วการ์ดใบนี้มันมีข้อสงสัยที่ผมงงมากอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ คืออยู่อันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ครั้งพูดผิด คือ ปกติแล้วผมจะใส่ด้านปกติแล้วถ้าในหนังตามเรื่องจะใส่ด้านนี้เข้าใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยปกติแล้วผมก็ใส่ด้านนี้เข้านะ มันก็อ่านออก แต่เล่นไปเล่นมาไม่รู้มันเป็นไรด้านเนี้ยใส่เข้าอ่านมันไม่อ่านครับ ต้องใส่เข้าด้านนี้นะครับ ด้านหน้ามันถึงจะอ่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ด้านหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันไม่อ่านให้ ไม่เชื่อลองอ่าน หลายคนก็อ่าน งั้นลองปิดเปิดใหม่นะฮะ ดูนะฮะ ปิดเปิดใหม่แล้วนะครับ ใส่ใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ลวนเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แสดงว่าบาร์โค้ดข้างหลัง ผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่อ่านนะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ แต่ถ้าใส่ด้านหน้าเนี่ยอ่านออกนะครับ
ファイナルアタックライド。
เห็นไหมครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ผมสงสัยมากนะครับ ว่ามันเพราะอะไรเอ่ยก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่างมัน ถ้ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ ก็อย่าลืมติดตามดูผลงานของ Masked Rider Decade ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Rider Decade นี่เป็นเรื่องที่จบยาวมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบนะครับ นานนะครับกว่าจะจบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะจบนะครับ หรือมันจะรอยันแบบโอ้โหไรเดอร์ตัวสุดท้ายเลยก็คงไม่รู้นะครับ ว่ามันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ก็เท่านี้นะครับ 3 คลิปของการรีวิว Masked Rider Decade นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวถ้าว่างๆ ถ้ามีเวลาก็จะเอาไลท์บุ๊กเกอร์นะ เอ้ย ไม่ใช่ไลท์บุ๊กเกอร์ ผู้ผิด ขอโทษที เคทัสนะครับ คือร่าง Decade Complete Form มารีวิวให้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ